นี่ชิงหลิวครับผมตามมาติดติด <laughs> เจงัดไว้แล้วเอาจนได้ ใส่สวยอยู่ โดนโดนเอง ได้อยู่โอ้ย
เฮ็ดมาใช้เหยื่อ นึกว่ามดนึกว่าเหยื่อมด
ปลาอมนะครับ
อืม
ทุนไม่ไม่ลงนะครับ ติดเฉย <laughs> เต็มปากอีกต่างหาก เฮ้ยโดนโดนเฮ้ยเจ๊นี่มาแล
โดด้บางเลยนะ
ว <laughs> รุ่นเดียวกันเลย
โดดเป็นบางเลย
เฮ้ ตีละกามาเลย
โชว์ทีเดียว
เฮ้ยโดนอีกแล้วเฮ้ยเอ็ง
เอ้ยย้ายย้าย
ใหญ่จริง
โอ๊ยปลาช่อน
เฮ้ยช้อน ช้อนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเบาเบาเบาลากมา
ไปตรงนั้นแหละไปตรงนั้นแหละ
ลากมาลากมา โอ้ ของแท้
วืดเลยอะทุนอะ
นี่ไงมันกินลูกปลา
ทุนลอยไปเลี้ยวเลยเราก็ว่าเอ๊ะ
โอ้ หัวริมเลยครับผม
ปลานิล
โดนอีกแล้ว อีกแล้วไอ้ที่ตัก เอ้ยใช่ดี ลากเข้ามาเบน ทางนี้แล้ว เฮ้ยเอ็ง อุ้ยใส่ดีอีกแล้ว <laughs> ใส่ดีอีกแล้ว เอ้ย